อดีตหัวหน้าโครงการอวกาศอิสราเอล เปิดเผยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รู้เรื่องเอเลี่ยนและสหพันธ์กาแล็กซี่ระหว่างดวงดาว หรือ Galactic Federation เรื่องราวเปิดเผยออกมาเรื่อยๆแล้ว เกี่ยวกับความลับที่เชื่อว่าถูกปกปิดมาอย่างยาวนานต่อเนื่องกว่า หกสิบ ปี สร้างความฮือฮาตื่นเต้นให้แก่สาธารณชนอีกครั้ง เมื่ออดีตหัวหน้าโครงการอวกาศของอิสราเอล เปิดเผยว่าเอเลี่ยนซ่อนตัวอยู่บนโลก และประธานาธิบดีทรัมป์ก็รับรู้ เมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา มีข่าวจากอดีตหัวหน้าโครงการอวกาศของอิสราเอล อ้างว่าเอเลี่ยนจากสหพันธ์กาแล็กซี่ซ่อนตัวอยู่บนโลก และประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็รับรู้ เอเลี่ยนเหล่านี้ทำข้อตกลงกับรัฐบาลสหรัฐ ห้ามแพร่งพราย รอวันเปิดตัวก็ต่อเมื่อมนุษย์พัฒนาจนพร้อมที่จะเข้าใจแล้วเท่านั้น เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สื่อต่างประเทศ เอ็น บี ซี News และ The Sun รายงานข่าวที่สร้างความฮือฮาตื่นเต้นให้กับสาธารณะ เมื่อศาสตราจารย์ ฮาอิม อีแซด อดีตหัวหน้าโครงการความปลอดภัยทางอวกาศของอิสราเอล ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ในอิสราเอล อีดอต อาฮาโลโนต อ้างว่าเอเลี่ยนหรือเหล่ามนุษย์ต่างดาวจากสหพันธ์กาแล็กซี่ ได้เดินทางโดยจานบิน ยู เอฟ โอ มายังโลกและซ่อนตัวอยู่ข้างหลังพวกเรา และพวกเขาจะออกมาเปิดเผยตัวตนก็ต่อเมื่อเห็นว่ามนุษย์บนโลกพัฒนาจนมีความพร้อมที่จะเข้าใจแล้วเท่านั้น ศาสตราจารย์อีเซตอ้างว่าเหล่าเอเลี่ยนได้มีการทำสัญญาตกลงกับรัฐบาลสหรัฐไม่ให้เปิดเผยแพร่งพรายในเรื่องนี้ให้กับชาวโลกได้รับรู้ ในขณะที่เอเลี่ยนกำลังทำการทดลองหลายอย่างบนโลกของเราอยู่ นอกจากนี้อดีตหัวหน้าโครงการอวกาศอิสราเอลยังบอกด้วยว่าเอเลี่ยนเหล่านี้มีฐานปฏิบัติการลับอยู่บนดาวอังคาร สหพันธ์กาแล็กซี่ได้รอคอยมวลมนุษยชาติก้าวไปถึงขั้นที่จะเข้าใจเกี่ยวกับอวกาศและยานอวกาศ ศาสตราจารย์อีเซสเปิดเผยเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นนี้กับนักข่าวเยดอตอาฮาโรโนตเมื่อวันศุกร์ที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา และได้กล่าวถึงคำว่าสหพันธ์กาแล็กซี่ซึ่งถือว่าเป็นคำที่ใช้บ่อยมากในเรื่องราวเกี่ยวกับนิยายไซไฟวิทยาศาสตร์ ในอดีตศาสตราจารย์ผู้นี้ได้รับความเคารพในอิสราเอลเป็นอย่างมาก และยังกล่าวว่าเอเลี่ยนเหล่านี้มีความอยากรู้อยากเห็นไม่แพ้กันกับมนุษยชาติบนโลก และกำลังพยายามที่จะเข้าใจถึงโครงสร้างจักรวาลและกาแล็กซี่ของเรา โดยเอเลี่ยนต้องการพวกเราในฐานะผู้ช่วยเหลือ นอกจากนั้นศาสตราจารย์อีเซสยังได้กล่าวด้วยว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ก็มีความตระหนักดีว่ามีการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่น ศาสตราจารย์อีเซสซึ่งดำรงตำแหน่งหัวหน้าโครงการความปลอดภัยอวกาศของอิสราเอลตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ถึงปี สองพันสิบ ยังกล่าวอ้างด้วยว่านักบินอวกาศอเมริกัน ไม่ใช่แค่เพียงไปถึงดาวอังคารแล้วเท่านั้น แต่พวกเขายังได้สนทนากับเอเลี่ยนที่ฐานลับใต้ดินบนดาวอังคารอีกด้วย พร้อมกันนั้นยังได้กล่าวถึงเหตุผลที่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของเอเลี่ยนในขณะนี้ เพราะเห็นว่าทัศนคติของผู้คนกำลังมีการเปลี่ยนแปลงและมีความรับรู้เปิดกว้างมากขึ้น ซึ่งถ้าหากเขาเปิดเผยเรื่องนี้ เมื่อห้าปีก่อน ซึ่งเวลานั้นเขาก็รับรู้อยู่แล้ว แต่หากเขาเปิดเผยในตอนนั้นก็คงต้องถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้ว เขากล่าวว่าผมไม่มีสิ่งใดที่จะเสียในขณะนี้ ผมได้รับปริญญาและรางวัลมาแล้วมากมาย ผมเคารพต่อจักรวาลต่างๆที่อยู่นอกเหนือจากเรา ศาสตราจารย์อีเซสกล่าวทิ้งท้าย โดยเว็บไซต์ เอ็น บี ซี News ซึ่งเป็นหนึ่งในสื่อต่างประเทศที่รายงานข่าวนี้ ยังเผยว่าได้ติดต่อสอบถามเรื่องนี้ไปยังทำเนียบขาวและเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลแล้ว แต่ยังไม่ได้รับคำตอบโดยทันที ขณะที่ซูกอต โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐได้ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ภายหลังจากการออกมาเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับเอเลี่ยนและสหพันธ์กาแล็กซี่หรือที่เรียกว่า Galactic Federation ของศาสตราจารย์อีแซด อดีตหัวหน้าโครงการอวกาศของอิสราเอล ทำให้หลายฝ่ายมีความตื่นตัวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวมากขึ้น ล่าสุดหลังจากการเปิดเผยเรื่องนี้เพียงไม่กี่วัน มีกลุ่มที่เรียกตัวเองว่า The Conversation ซึ่งเป็นกลุ่มที่รวมตัวของนักวิชาการอิสระ นำโดยคริส อิมปี แห่งมหาวิทยาลัยแอริโซนา สหรัฐอเมริกา ออกมาเผยแพร่บทความผ่านสำนักข่าว เอฟ เรื่องมนุษย์ต่างดาว ไว้อย่างน่าสนใจว่า ถ้าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลกได้มาเยือนโลกแล้ว จะเป็นเหตุการณ์ล้ำลึกที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ ผลการสำรวจความเห็นหลายรายการพบว่าเกือบครึ่งหนึ่งของชาวอเมริกันเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นเคยมาเยือนโลกแล้ว ไม่ว่าในอดีตหรือเมื่อไม่นานมานี้ เปอร์เซ็นต์ความเชื่อนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลกนี้ มีความเป็นไปได้สูงมากกว่า บิ๊กฟุต ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีตัวตนเสียอีก นักวิทยาศาสตร์ต่างปฏิเสธความเชื่อเหล่านั้น เพราะไม่ได้สะท้อนถึงปรากฏการณ์ทางวัตถุอย่างแท้จริง พวกเขายังไม่ยอมรับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลกว่ามีอยู่จริง และได้กำหนดมาตรฐานไว้สูงสำหรับการพิสูจน์ว่า เราเคยมีสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่น เคยมาเยือนโลกของเรา คาร์ล ชากันกล่าวไว้ว่า การกล่าวอ้างอย่างเหนือเหตุผลก็ต้องหาหลักฐานอย่างเหนือเหตุผลมาพิสูจน์ เขาคือศาสตราจารย์ด้านดาราศาสตร์ผู้ค้นคว้าผู้ค้นหาสิ่งมีชีวิตในจักรวาล และเป็นผู้ที่ให้ความเห็นว่า มีสิ่งมีชีวิตมากมายบนดาวเคราะห์ดวงอื่นในจักรวาล ไม่เว้นแม้แต่ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราก็มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เช่นเดียวกัน ยู เอฟ โอ หรือยานลึกลับไม่ปรากฏสัญชาติ มีประวัติการพบเห็นมานานแล้ว การศึกษาวิจัยของกองทัพอากาศสหรัฐระบุว่ามีการพบเห็น ยู เอฟ โอ มาตั้งแต่ปีคศหนึ่งเก้าสี่ศูนย์ พื้นที่ ยู เอฟ โอ ปรากฏตัวในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ที่เมืองรอสเวลล์ รัฐนิวเม็กซิโก ซึ่งข้อมูลที่ว่าเหตุการณ์รอสเวลล์มีการชี้แจงในเวลาต่อมาว่าเป็นบอลลูนบินสูงของกองทัพตก แต่ก็ไม่สามารถที่จะปกปิดการพบเห็น ยู เอฟ โอ ที่ยังคงมีเพิ่มเติมหลังจากนั้นอีกหลายครั้ง สิ่งที่เคลื่อนไหวที่ปรากฏนักดาราศาสตร์บางครั้งก็หาคำอธิบายไม่ได้ และรายงานการพบเห็น ยู เอฟ โอ ซึ่งอธิบายไม่ได้ มีการพบเห็นมากที่สุดในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ นักวิทยาศาสตร์พยายามค้นหาคำตอบ ถึงสาเหตุที่พบเห็น ยู เอฟ โอ กันมากขึ้น เราอยู่โดดเดี่ยวในจักรวาลนี้จริงหรือ นักวิทยาศาสตร์พบว่ามีดาวที่โคจรรอบดาวดวงอื่นกว่า สี่พัน ดวง และพบว่าตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้น นักวิทยาศาสตร์ค้นพบและศึกษาดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวดวงอื่น ดาวเหล่านี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้ ดาวเหล่านี้มีปัจจัยที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิต เมื่อดาวเหล่านี้มีปัจจัยใกล้เคียงกับโลก และระยะห่างที่ถูกต้อง ซึ่งทำให้มันมีโอกาสที่จะมีน้ำในสถานะของเหลวอยู่บนพื้นผิวของดาวได้ ดาวที่เชื่อว่าน่าจะมีสิ่งมีชีวิต อยู่ใกล้ที่สุดกับโลก น่าจะอยู่ห่างออกไปไม่ถึง ยี่สิบ ปีแสง และในเบื้องหลังของจักรวาลที่เรามองไม่เห็น ก็อาจจะมีดวงดาวที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้อีกจำนวนถึง สามร้อย ล้านดวง แต่ละดวงมีปัจจัยที่เอื้อต่อการมีสิ่งมีชีวิต เช่นเดียวกันกับโลก มีการทดลองทางชีววิทยาและพบว่า บนดาวเคราะห์ที่คล้ายกันกับโลกนั้น จะสามารถพัฒนาขึ้นมามีภูมิปัญญาและเทคโนโลยีเช่นเดียวกับมนุษย์ เหตุการณ์หลายอย่างที่บ่งชี้ถึงมนุษย์ต่างดาวได้มาเยือนโลก เช่น การลักพาตัวของมนุษย์ต่างดาว วงธัญพืชหรือวงข้าวโพดล้มที่เกิดจากมนุษย์ต่างดาว ไดอาน่า พาซุนกา ศาสตราจารย์แห่งมหาวิทยาลัยนอร์ทแคโรไลนาบอกว่า ยู เอฟ โอ คือปรากฏการณ์ด้านวัฒนธรรม ความเชื่อในตำนานปรัมปราและศาสนา เป็นวิธีการที่ใช้รับมือกับประสบการณ์ที่หาคำตอบไม่ได้ ยู เอฟ โอ จึงอาจเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของศาสนาของชาวอเมริกันยุคใหม่ ความเชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะสิ่งบินได้ลึกลับเหล่านั้นยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นอะไร และการพบเห็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากนอกโลก ก็มีเหตุผลพอฟังได้ในทางวิทยาศาสตร์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ